อ่าอ่าสวัสดีจ้ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ วันนี้ก็มาที่ตำหนักปู่อนุชิตนะครับ
อืม อืม
เป็นปู่ฝันแม่นนะครับ ก็ ฝันฝันดีฝันดีทุกงวดอะนะ
อืม อืม
แต่ไม่ค่อยได้ถ่ายลงวันนี้ขออนุญาตปู่เด้อถ่าย
อืมอ่า
ให้ เอฟซี
อืม
บางทีอยากเห็นปู่เนาะ
อืมอ่า
ครับ
แต่ภาษาลาวก็ตีเลข
ปู่ฝันไงปู่งวดนี้ฝัน
เออก็นิมิตดีอยู่นะ นิมิตเห็นผู้นำประเทศ
ก็หนึ่ง
อืม
อืมคนปัจจุบันนั่นแหละ อยู่ในกองทัพอะนะ
ครับ
ผู้ผู้คนทหารก็เป็นร้อยเป็นพันนั่นแหละ
มันไม่ได้ฟันเนาะนอนสบายเลย
เออ ท่านก็ เจอแล้วท่านก็ยิ้มให้ แล้วก็เอามือท่านมาตบบ่าตบไหล่
ไม่
เออเสร็จแล้วก็ปู่ก็ตื่นเนาะ แป๊บเดียวเท่านั้นแหละ
เนี่ยเดิน
เห็นแค่นี้อืม
อ๋อ
อืม หลังจากนั้นปู่ก็ตื่นมา ก็นั่งวิเคราะห์ดูว่าจะสว่างแล้ว แต่มันก็อยากจะง่วงอีก ก็เลยนอนสมาธิไป
เดินประจำไปจำมาอยู่นอน
จิตก็เลยหลุดขึ้นไปอีก ไปข้างบนนะ เออจะเป็นวิหารนะก็จะมี เทพเทวดาเทพบุตรเทพธิดาเขา เขาก็ยื่น ชฎามาให้ มงกุฎเทพนั่นแหละชฎานั่นแหละอ่ะ ท่านขึ้นมาแล้วลองสวมนี้ใช่ไหมท่านใช่ไหมถ้าท่านใช่ก็ใช่นะ เขาก็พูดมาเป็นปริศนา ปู่ก็เลยอ่าก็เลย ให้เขาสวหยิบมาก็สวมเองนั่นแหละ สวมชฎา ชฎานี้สวยมาก เป็นสีทอง ระยิบระยับไปหมดพอสวมปุ๊บนี่ปู่จะเป็นคนมีสองร่างนะ ร่างหนึ่งก็เอื้อนเอื้อนเหมือนกับ กับเขาเรียกอะไรเขาเรียกว่าเอื้อนร้อง เรียงอะไรอย่างนี้นะเออว่าว่าเออใช่ปู่จริงๆด้วยก็ว่า
เรื่องนี้เป็นอะไร
เทพธิดากับเทพบุตรก็ว่าเออใช่ท่านจริงๆด้วย แค่นี้เอง อืมแล้วก็จะมีนางฟ้าเขาไปรำอยู่เหมือนกับว่า อยู่อย่างเงี้ยยืนอยู่อย่างเงี้ยก็มองลงไปก็จะมองมาข้างล่างก็จะมีแต่พวกหมอกเมฆเมฆหมอกอะไรพวกนี้ แล้วก็เห็นบ้านเรือนมนุษย์ ปู่ก็เออเดี๋ยวก็ตกนะเข้ามาข้างในเร็ว เขาก็พากันฟ้อนรำเข้ามาข้างใน เออสักพัก เทพบุตรเขาก็ ฟ้อนรำแล้วก็ถอยไปอีก ขอบขอบอ่าที่ว่าเหมือนกับจะลงไปมาข้างล่างเนี่ยมองลิบเนี่ยมีแต่เมฆหมอกอะไรนะเราก็บอกบอกเขาอีกว่าอ่ะขยับมาขยับมาเดี๋ยวตกไปปู่ก็เอื้อนเอื้อนอยู่ไม่เท่าไหร่ก็ มันเหมือนกับว่าเราเนี่ย โดนอะไรสะกิดให้เราตื่น แค่เนี้ย ฝันแค่นี้แหละ นะ
อืม
เอออันนี้ก็ก็ลองดูว่ามันฝันแบบนี้ก็ถือว่าดีแล้ว อืมถ้าถ้าจะเป็นในเรื่องของ อะไรนั่นก็ตัวเลขอะไรก็ก็ก็ลองลองตีเอา
ครับฝันเห็นคนใหญ่คนโตน่าจะ
ใช่
รางวัลใหญ่
เออ นะดูนะอ่ะทำไมไปนั่ง เอ่อตรงกุยจุ้งเจ้านะกินไงโม
อืม
เออก็เธอยังนะจุดะตะโล ปู่ก็เลย ไว้เอ้ยกีถ้าเออสี่ศูนย์เจ็ดหรือสี่เจ็ดศูนย์นะ
อ๋อแม่ครูก็ถูกเหมือนเดิม
เออ ถูกถูก
ถูกมาหลายงวดแล้วแม่ครูนี่
อ่าสี่งวดติดนะ
สี่งวดติดแล้ว
เออ
งวดนี้ต้อง
แต่จุจุก็เจ็ดเนาะจะเจ็ดนะปู่ก็ฝันอย่างเงี้ย เออนิมิตเห็นอย่างเงี้ย ก็ถือว่าดีอยู่ อืมฝันเห็นผู้มีบารมี มีบุญบารมี ผู้นำประเทศก็ถือว่ามันเป็นเรื่องที่ดีนะคนที่มี เรียกว่ามีบุญบารมีเป็นผู้นำระดับประเทศเนี่ยเราฝันเห็นเนี่ยก็ถือว่าดีมาก แล้วก็ฝันว่าเราขึ้นไปข้างบนด้วยอย่างเงี้ย
ไปขึ้น
ก็แสดงว่าปู่ว่าเลขเก้ามันก็มีนะเอาให้แค่นี้เก้าอย่าทิ้ง
เก้าอย่าทิ้งสูง
อืมอ่าให้ตัวเดียวนี่แหละ
ข้างบนเลขสูง
อืม
อืมเก้า
อืม
เลขมาสูง
เลขมาสูงมาก
อืม อืมนั่นนะ
ทุกวันปู่เคย
อันนั้นก็ท่านก็มาเนาะท่านก็มาอยู่เข้านิมิตอยู่ ท่านก็บอกว่า เออ ที่ทำอยู่ทุกวันเนี่ยมันก็ดีแล้วท่านว่านะทำไปประกอบกิจอันใดทำอะไรไปก็ทำไปท่านว่าอย่างนี้ แต่ก่อนจะทำทุกคนที่เข้ามาตรงนี้ ก็ให้จุดธูปก่อนก่อนที่จะคิดก่อนที่จะทำท่านพูดอย่างนี้
อืม
อืมก่อนที่จะคิดก่อนทำก็มุนของเธอโอ้ย อ้อยอ้อยถูปรับเซิน
แต่อาจารย์
แจ้นะ แล้วท่านก็ไปเลย
อ๋อ
อืมอย่างยืนนง เธอโอ้ยยังก็เดตรุยเดโอ้ย ส้มเนี่ยบัทายยืนนองส้ม ส้มโชคส้มเรียบส้ม เออ
แล้วก็ตอนที่ปู่ให้เป็นตั้งหลายงวด
นั่นน่ะ งวดนี้ก็ตรงมือติดเด้อ
งวดนี้ปู่ให้เปะดูที่ไหน
เออตรงมือติดเด้อ อ้อยมือแบโตข้างชื่นเด้อ
หลักกิโลมันเริ่มหมดปู่
เออเออหลักกิโลเนอ อืม
อ๋อ
ก่อนตรอกไหน
หันหน้าไปทางทิศเหนือ
ไอ้ ไอ้ไอ้ตัวเลขมันหันหน้าไปทางทิศเหนือนั่นนะ
อืม
เออไปดูนะ ไปดู โมตีก่อน
โมเตียดปู่
โมตีเนอ
อืม
อืม
ก็ตีความฝันของ
อืมก็ จะอัญเชิญพระพุทธรูป แล้วก็ ให้ ญาติ พี่น้องนะมาสรงน้ำนะทำพิธีประกอบสรงน้ำอืม
สรงน้ำหลวงปู่ด้วย
อ่าหลวงปู่เราด้วย ครูบาอาจารย์ อืม
อยู่ในช่วงวันที่เท่าไหร่ปู่ประมาณ
ก็ น่าจะเป็นวันที่เก้านะ
วันที่เก้า
อ่าวันที่เก้าก็น่าจะ อีกสองวันนะนะ
เวลาทำไมไวแต่ปู่
อืมไวมาก
ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
ไอ้นั่นแหละ
ค่ะ อันนี้นะคะก็ คือที่ปู่ฝันนะคะ ปู่ฝันเห็น นายก ฝันเห็นผู้นำประเทศนะคะปู่เนาะ
อืม
ค่ะแอดมินีก็เลยตีความฝันของปู่ นะคะ อันนี้คือฝันเห็นผู้นำประเทศก็ตีเป็นห้าหกเจ็ดหนึ่งเก้าหกเจ็ด อันนี้คือฝันเห็นมงกุฎที่ได้สวมมงกุฎใช่ไหมคะปู่
อืม สวมมงกุฎ
อืม
เทพ
ค่ะก็ตีเป็นเก้าเจ็ดสี่ หนึ่งเจ็ดสี่นะคะ อันนี้คือความฝันปู่เด้อนะคะ ปู่ชุดขาว เอ็ดก็ให้ท่านผู้ชมนะคะ ดูเป็นแนวทาง สำหรับเลขความฝันของปู่ ค่ะ ก็ มาที่ตำหนักของปู่อนุชิตนะคะ ท่านผู้ชมเนาะปู่ชุดขาวนี่แหละค่ะ ที่นี่นะคะก็ ตั้งแต่มีหลวงปู่สวงนะคะ มา ประดิษฐานไว้ที่ต้นโพต้นไทรนะคะ อายุประมาณ หกปีนะคะ ก็ ปู่นะคะให้โชคให้ลาภนะคะ กับแม่ครูประจำเลยนะคะ ปู่ถึงบอกว่าให้มาขอโชคนะคะ จาก องค์หลวงปู่สวงนะคะที่ อ่าอยู่ในตำหนักหรือว่าอยู่ในกระท่อมนะคะ ใต้ต้น โพแล้วก็ต้นไทรนะคะ ท่านผู้ชมเนาะ ค่ะ เมื่อกี้เราก็ได้พูดคุยความฝันของปู่นะคะ แล้วก็ มาตีความฝันนะคะของปู่นะคะ หลายๆคนนะคะ ตีเอาเองนะคะ ท่านผู้ชมเนาะค่ะ ค่ะท่านใดที่เข้ามารับชมขอให้ รวยๆนะคะ ปู่ยิ้มนะคะ ท่านผู้ชมคะ ยิ้มแย้มแจ่มใสนะคะ ปู่ ลูกหลานขอโชคขอลาภปู่ด้วยนะคะ ปู่ ขอ ตัวเด็ดๆจากปู่ละค่ะ เพราะว่าปู่เป็น เจ้าแห่งโชคลาภนะคะ ลูกหลานก็มากราบไหว้ขอพร แล้วก็ขอโชคขอลาภปู่ด้วยนะคะ ไม่ว่า เลขแม่ครูหรือว่าเลข ที่ตำหนักของปู่นะคะ ขอให้ปู่ให้แม่นๆเด้อนะคะ ปู่ ค่ะ ค่ะแอดก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ ในคลิปนี้นะคะ ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่นะคะ ท่านผู้ชมเนาะ เป็นเหนื่อยๆยังไงไม่รู้นะคะ แดดก็ร้อนนะคะเหนื่อยๆก็เลย พูดก็ผิดบ้างถูกบ้างอภัยให้แอดมินด้วยนะคะ ค่ะแอดลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ